สวัสดีค่ะ Trinity Higglesden ค่ะ Gen สอง จาก AGDE ค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษแล้วก็มีจีนนิดนึง
วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาถ่ายชุดของแชปส์ค่ะ
ของชาร์ปนะฮะลุคที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไรนะคะ
ลุคที่เท่าไหร่แล้ว
ลุคที่สี่
ลุคที่สี่แล้วนะและนี่คือข้าวของของเขานะ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาส่งแฟนถ่ายค่ะ นู่น ครับผมก็ณภัทร นาคาสิรินะครับ ชื่อเล่นชื่อจอมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ปัจจุบันอยู่สังกัด AGDE นะครับ ของคุณกู๊ด Happy Life นะครับผม จอมเป็น Gen สอง ครับผม
วันนี้คุณพี่จอมก็เลยเป็นสไตลิสต์ไปให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ เป็นเป็นเป็นเด็กถือของอะ
ไม่ได้ของ
ตอนแรกก็ถือมาอย่างนี้อุ้มมา
แล้วทำไมถึงตัดสินใจแบบมาอยู่กับ เอ จี
อืมถามว่าช่วงแรกจริงๆมันก็แบบเออยังไม่ได้แบบปักใจเต็มร้อยเนาะแต่พอได้ผ่านการทำงานไปด้วยกันในหลายๆเรื่องเรารู้สึกว่าเป็นโมเดลลิ่งที่มีความอบอุ่นและมันเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเราเนาะเรารู้สึกเราไว้ใจได้เกือบทุกคนในหมู่นี้เลย
อ่าน่าจะช่วงประมาณต้นต้นปีไม่ก็สามสี่เดือนที่ผ่านมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ประมาณสามมีนาโพสต์แรกที่พี่เริ่มโพสต์พี่จำได้
จริงไหม
ใช่ แล้วเราก็จบงานปิดกองวันนี้ฮะ เย้ bye bye มีงานอีกทีเมื่อไหร่
วันที่สิบสอง
สิบสองนี้มีเดินแบบ
สองสิบสามสิบสี่
สิบสองสิบสองสิบสี่กันไปเลยค่ะ ซึ่งวันที่สิบสองนี้ก็จะเดินแบบด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เป็นงานคู่สินะ
ที่นี่ปะสิบสองที่นี่ปะ
ที่เซ็นทรัลแกนที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่
ก็ติดตามได้ที่ ไอ จี หนูนะคะ trinity dot hm แล้วก็ทาง TikTok ด้วยค่ะ ชื่อเหมือน ไอ จี เลย แล้วก็ทาง Chaps Official ด้วยค่ะ ใช่ เป็นทั้งรูปแล้วก็เป็นทั้งวิดีโอแบบดีมาก
อ่าต้องเกริ่นก่อนว่าเราเนี่ยเจอกันผ่านทางออนไลน์เราเจอกันในช่องทาง TikTok ครับผม
ใครทักใครก่อน
อ่า
เดี๋ยวพูดเอง
โอเค
คือตอนแรกหนูทักนางไปนานแล้ว แล้วนางก็เมินหนู
อ๋อ
หนูก็เลยเออแอบเศร้านิดนึงแล้วก็หายไป แล้วก็ครั้งที่สองใครทักจำไม่ได้ อืมจำได้ <laughs> เวียบชวนเขาไปเที่ยวทะเลไง
อ่าใช่ ตอนนั้นตอนนั้นเหมือนผมจะไปเที่ยวเสม็ดกับเพื่อนมั้งแล้วเหมือนแบบรถมันไม่เต็มมันยังว่างอยู่ที่นึงก็เลยเออทักไปชวนน้องว่าอยากไปเที่ยวทะเลไหมเพราะเห็นน้องก็ตอนนั้นบ่นอยู่ว่าเอออยากไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้
จะหาคนหาหรือเปล่า
ใช่ ไม่นะ
อ่ะโอเคเราคุยกันนานเท่าไหร่ถึงได้แบบว่าถึงตัดสินใจที่คิดว่าน่าจะเริ่มแบบคบกัน
อืมสัก
สาม
สองเดือนกว่าสามเดือนได้ปะประมาณนั้นครับ
อืมประมาณนั้น
แบบว่าคบกันมาได้ประมาณนานเท่าไหร่แล้ว
อ่าถ้าอาทิตย์หน้าก็ครบครึ่งปีแล้วครับแต่รู้จักกันมาก็จะปีหนึ่งแล้วเนาะใช่
ใช่
ใครบอกขอคบกันก่อนนี่สาระเรารู้เกินไปป่ะข้อมูลขนาดนี้เลยเนี่ยตายละอ่ะ
เอาง่ายเราเราเราต้องเล่าเราต้องเล่าก่อนว่า
อ่าอ่า
อ่าจริงๆเนี่ยเหมือนทั้งสองคนน่ะชอบกันแต่คิดว่าอีกฝ่ายไม่ชอบเหมือนกัน
อ่า
ก็เลย
เหมือนคิดว่าเป็นแบบเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยแบบ
อืมเพราะว่าที่เคยได้ยินทีนบอกมาว่าเฮ้ยมึงเหมาะเป็นเพื่อนสาวกูนะเนี่ยเออเราก็แบบ โอเคเออเพื่อนสาวก็ได้วะ อืมจนสุดท้ายแบบวันวันแรกที่มาเจอกันแล้วก่อนกลับเนี่ยก็เหมือนแบบก่อนก่อนน้องกลับบ้าน ก็แบบเออมีกอดกันแล้วผมเนี่ยเราไม่รู้ไงเรานำไปตบหลังสองทีขึ้นคนฝรั่งเศสอ่ะเขาถือว่าเป็นแค่เพื่อนกันเราก็ไม่รู้แล้วเหมือนแบบว่าวันนั้นน่ะน้องกลับไปบ้านแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนอยากพูดอะไรอกอกหักแหละ <laughs> เขาคิดว่าแบบเออเราคิดแค่เพื่อน
เออคิดเองเออเองไง
อืมพอนี่บอกมีอะไรจะบอกแล้วสักพักน้องก็พิมพ์บอกไม่บอกแล้วเราก็โทรไปเลยไหนบอกอะไรพูดมาถ้าพูดมาเดี๋ยวพูดคืน
อืม
อ่า
อืมนี่ก็เลยพูดมาว่า พูดว่า
ตอนนั้นยังใช้คำว่ากูมึงอยู่เพราะแบบมีความเป็นเพื่อนกันอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
งี้ ก็บอกว่าเออกูชอบมึงนะอะไรอย่างงี้
อืม นี่ก็เลยแบบฮู้ก็เลยตอบกลับว่ากูก็ชอบมึงเหมือนกันเออ ใช่
แมนแมนครัช
นั่นแหละครับ
เริ่มต้นสู่การบล็อกนะฮะ
ฮะ
ชื่อนุกนะครับ สุภวิทย์มงคลลิขิตวัฒน์ครับ ตอนนี้ก็เป็น Contract Model อยู่กับทาง AGDE ครับ เป็น AGDE Generation สอง ครับ
อ่า
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา cast ครับเป็น precast ของแบรนด์
ของ
high-end แบรนด์หนึ่งครับ
ไอเอนะฮะของของแบรนด์อะไรครับเดี๋ยวไปดูดเสียงออก
อืม ลุยวิตตงฮะ
หลุยส์วิตตง
ลุยวิตตง
หลุยส์วิตตง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าไม่เคยเดินให้แบบว่างาน
เราลุ้น
commercial อะไรพวกนี้เลยอะครับ
เอ่ออันนี้ก็คือถือเป็นแบรนด์ high-end เนาะ ใช่ขอดู comp card หน่อยสิ
มีอุบิเหตุนิดหน่อย
เกิดอุบิเหตุอะไรเกิดขึ้น มีน้ำ
คิดซะว่าเป็นเป็นเอฟเฟกต์นะฮะไม่ใช่ขี้นก
เป็นเอฟเฟกต์ ใช่ปลอมจาก AGDE ได้ยังไงครับ
ก็วันนั้นมา fitting ที่ศิลปากรครับ แล้วก็มาเจอพี่กู๊ดดีเลย ครับ ก็เลยแลก contact กัน แล้วก็ keep contact กับพี่กู๊ดมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ด้วยความน่ารักของพี่กู๊ดครับ ก็เลยมาเป็นโมเดลกับทาง AGDE ครับ
โอเคคือด้วยความรักใช่ไหม พอหลังจากที่ cast เสร็จแล้วเราก็วันนั้นไปทำอะไรกันต่อจำได้ไหม
ก็ ไปดูกิจถ่าย photoshoot ครับของเวสป้าครับ
นี่มาทำอะไรฮะ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ถ่ายอะไรกับเวสป้า
ถ่ายเวสป้าเขาไม่เห็น product เขาสรุปวันนี้คือแบบว่า สีสันสดใสมากหนึ่ง
หมอย
<laughs> บ่อยๆปกติขับมอไซค์ป่ะ
ขับไม่เป็นครับ
ไม่ขับเลยเหรออ๋อ
เออกลัวให้เขาให้ขับเหมือนกัน
เออ เขาให้ขับแล้วก็กรีดอยู่ตรงนี้
<laughs> เมื่อกี้เขาจะให้ขยับอ่ะตากล้องยังต้องมาขยับแทนเลย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวทำให้ครับ
ถ้าให้ผมขยับเองอาจจะกลิ้งหล่นๆอยู่ตรงนี้นะ
ไม่มีตังค์จ่ายนะ
เออ คู่รักหนึ่งนะฮะคู่รักโมเดลหนึ่ง แล้วก็มีคนคลั่งรักคลั่งรักหนักมากอยู่หนึ่ง
หันกล้องไปทางโน้นฮะ
อ๋อเหรอทางนั้นเหรอ เล่าความรู้สึกหลังจาก cast หลุยส์วิตตองให้ฟังหน่อย
ก็คิดว่าทำได้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นงานแรกด้วย
เหรอเข้าไปเขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็เข้าไปก็จะให้มี photoshoot ก่อนถ่ายหน้าตรงถือ comp card แล้วก็หน้าตรงธรรมดา หันซ้ายหันขวาแล้วก็ถ่ายวิดีโอเดินไปกลับสองรอบครับแล้วก็เขาบีบมาว่าอยากได้ attitude แบบ strong
strong strong strong เท่านั้นนะฮะ
ใช่ strong เท่านั้น
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆวันหลังเนี่ยจะลอง ไปนั่ง recap ในเรื่องของการเดินแล้วก็ attitude ของแต่ละแบรนด์มาให้ดูเพื่อทุกคนเนี่ยจะชอบกัน
ได้เลยครับ
แล้วก็ภาวนาขอให้นุ่งนุกได้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ว่า cast รอบสองจะได้ไปหรือเปล่า
เจอกัน cast รอบสองนะครับถ้าไม่ได้ก็เจอกัน theater นะครับเร็วๆนี้
ภาวภาวนาสาธุ
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat.
วันนี้มาทำ อะไรครับ
ก็วันนี้มาเดินแบบให้กับงาน Cosmo Prof นะครับ เป็นอ่าเรียกได้ว่า Hair Fashion เนาะใช่ไหม ใช่แหละ ใช่
Hair show
อ่า Hair Show นั่นแหละ
ชาวลีชาวลี
สวัสดีค่ะ อินค่ะณัฐพันธ์ปัญจมณีค่ะ อยู่เจนหนึ่งค่ะ <laughs> อุ้ยทำไมดูแก่ดูแรง
ก็พี่ชื่อเจมส์ชื่อจริงชื่อสักกะธินาชาลินพัทาสุทธิเมธิกุล เจน ที่ หนึ่งน่าจะเป็นเจนที่หนึ่ง
เป็นจังใสบ้างสวัสดีครับเป็นจังใส
ก็ ท้าทายดีค่ะแปลกมากแปลกดีต้องยังไงอะสนุกเหรอ ยังไงสนุก
สนุกค่ะ <laughs> ข่าวอะไร สนุกเปิดประสบการณ์มากๆ เพราะว่าไม่เคยไปเดินแบบแบบ เขาเรียกว่าแนวแฟชั่นเหรอคะ
Hair show
Hair show ไม่เคยไปเดินแบบอย่างนั้นมาก่อนที่แบบว่าใส่จินตนาการตัวเองลงไปเยอะๆ หรือว่าใส่อะไรที่แบบ over over ลงไปยังไม่เคยเดินอย่างนั้น เพราะปกติถ้าเดินก็คือเดินนิ่งๆ เดินขายเสื้อผ้าเนาะแต่อันนี้มันเป็น hair show เนาะ
เราดูจอยสุดแล้วนะจอม
ได้ตีมอะไรไปวันนั้น
อ่าถ้าของผมจะเป็นตอนแรกผมเนี่ยได้เป็น ได้เป็นร็อกเนาะแต่ก็ไปสลับกับพี่คนหนึ่งสลับกับพี่โดก็กลายเป็นฮิปฮอปแทนเพราะว่าก็มีพี่คนหนึ่งถามว่าเออเต้นได้ไหมฮิปฮอปได้ไหมเพราะว่า beat เพลงที่ดีเจเปิดมันก็เออเราก็พอโยกตาม beat ได้อยู่ก็เลยได้สลับกันครับ
แล้วอ่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าเตรียมตัวไปสำหรับเดินแฟชั่นโชว์แต่รู้สึกแฟชั่นโชว์มันออกไปทางเหมือนโชว์ที่เป็นการเต้นซะมากกว่า
ถ้าตอนแรกถ้ามันเป็นแฟชั่นโชว์ที่เออเป็นแบบแฟชั่นโชว์เลยเราก็รู้สึกว่าน่าจะเกรงอยู่เพราะว่า ถ้าเดินจริงๆอันนั้นก็จะเป็นงานแรกในชีวิตเลยที่ได้เดินแต่สุดท้ายพอรู้สึกว่ามันเป็นการเต้นตาม beat ที่แบบเออเราก็เป็นดาว TikTok
อ่า
อ่าก็รู้สึกว่าเออเรายังไหลตามได้อยู่ถึงจะแบบไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็เราก็ flow ตาม beat ไปเรื่อยๆครับแต่ก็รู้สึกว่า เหมือนเราหลุดธีมมาคนเดียวคนคนอื่นเขาอยู่ในยุคประมาณหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เรามาฮิปฮอปที่แบบ อ่าน่าจะประมาณสองพันยี่สิบแล้ว
อ่าฮะ
เป็นยังไงมั่ง
เฮ้ยพี่พี่ยอมรับว่าพี่งงมากเลยน้องเอ้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือมันแบบอ่าเราต้อง สร้างสรรค์เองเนาะ
มันมันเหมือนวิธีการเดินมันเราไม่ได้ไม่คุ้นชินใช่
ใช่ใช่ใช่เจอแบบแบบมันก็ทางน้องจอมแหละดูท่ามันแบบมันเลื้อยได้
อ่า
แต่อันนี้แม่ง มันต้องนัดกันมา
อ่า
พอพอพอซ้อมแล้วมันก็ยากนิดนึงยากยอมรับเลยพี่กูอยู่ไหนเนี่ย
พี่กูประชุมอยู่
โอ้ย
ประชุมอยู่นู้น
มามาเป็น director หน่อยดิพี่กูด
<laughs>
เขาประชุมอยู่ ตอนนี้น้องเดือดร้อนมาก มีเขาคนเดียวที่จะทำให้เรามั่นใจขึ้นมาได้ คนอะไร ขนาดนั่งยังมีที่พักมือเลย ถุงลม ไปละ นี่ก็ยาวเลยนะ ยิงยาวเลยนะ
ได้โรได้ได้บทบาทอะไรอะครับ
ตอนนั้นได้บทบาทเดินคู่กับพี่เจมส์ค่ะ ก็โจทย์ที่ได้วันนั้นก็คือได้ตอนนั้นเลย ตอนซ้อมวันนั้นเลยค่ะว่าเพลงของยุค เจ็ดสิบ จะเป็นยังไง ตอนนั้นก็ได้เพลงแบบว่าตึ๊ดตึ๊ดเอาจริงก็เดาไม่ออกว่าเป็นเพลงอะไร ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่เจมส์บอกว่าเป็นเพลงแนวล็อก ซึ่งเราฟังเราไม่ล็อกเลย เนาะ ฟังเราไม่ล็อกเลยค่ะ ใช่ แล้วก็ทำการบ้านก็คือตรงนั้นเลย พร้อมซ้อมใหญ่กับเขาเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ให้ใส่จินตนาการลงไปว่า เพลงอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้นะ ต้องเดินเยอะ แล้วคืออินอะจริตอินกับจริตพี่เจมอะเนาะ เหมือนเหมือนเราไปเจอกันวันนั้นเดินด้วยกันงานแรกเลย ไปเจอกันใช่ป่ะ แล้วก็แบบ เหมือนเราจะเยอะไปหรือเปล่า หรือเราจะน้อยไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย เออ อินก็พยายามปรับให้เขาให้จูนกับพี่เจมส์ใช่ไหมคะ อืม ก็เปิดประสบการณ์ดี ใช่ค่ะ ก็ก็ยากอยู่
แล้วตอนเขาให้เต้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนให้เต้นรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเต้นเรื่อยๆไปยาวๆทั้งเวนะ ไม่น่าไหวอะ ก็ก็ก็จะต้องรอบนี้ต้องไปหัดเต้นแล้วล่ะ เพราะว่าเต้นแบบงานวัดใช้กับเวทีไม่ได้
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคโอเคโอเค
พร้อมกว่า เป็นแนว เจ็ดสิบ เป็นเสื้อผ้า เป็นผู้หญิงในยุค เจ็ดสิบ คู่กับพี่เจมส์ที่เป็นเอลวิส เดินคู่กันจากยุค เจ็ดสิบ ใช่ค่ะ
ไม่ขยับเยอะไม่ได้ ได้บทบาทเป็นแต่งตัวยุคแนวทำผมด้วยยุคแนว แปดสิบ ซึ่งก็คือเป็นชุดสีเขียวผมฟูๆนั่นเอง ใช่
รู้สึกยังไงตอนที่เห็นตัวเอง total look แล้ว
ตกใจ เอาจริงตกใจมาก รู้สึกแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องแบบทำผมฟูขนาดนี้แล้วเขายีผมแบบฟูมาก ใช่
ทรงแบบอันเนี้ยเคยเห็นบ้านทรายทอง
ป้าใส่ซอง
บ้านบ้านทรายทอง
ป้าใส่ทอง
รู้จักปะเนี่ย
รู้จัก
เฮ้ยไม่รู้จักบ้านทรายทองเหรอ
รู้จักเลย
อ๋อไม่แปลกไม่แปลก วิ่งเลยก็ดี ไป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  เดินเดินเดินระวังระวังระวัง ไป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 
มาด้วย
เอ้า ฉันจะวิ่งนำหน้าเฉย
คนสมัยก่อนเขาวิ่งอย่างนี้ปะ
เออเออเลิศเลิศอะไร เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
สนุกมาก แป๊บเดียวเร็วมาก
เร็วมาก เป็นไงมั่งครับเป็นไงมั่งครับ
สนุก แต่ก็ปวดเท้านิดนึงแต่สนุกมาก
ดี
แต่งหน้านานๆเดินแป๊บเดียว
แต่พี่เจมส์ก็โอเคนะ ตอนเดินโอเค
ที่มั่วอยู่มั่วเลย
แต่ดีนะตอนเห็น
แต่พอพออยู่หน้าสื่อเยอะๆอะรู้สึกเลยว่า ยิ้มแล้วแก้มกระตุก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่คนนี้นี่จบให้สวยตลอด
จริง
จัสตินบีเบอร์คนไทยนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้น
แต่ดีนะ
แล้วก็ซ้อม ซ้อมแบบซ้อมก่อนขึ้นมาแกกับพี่เจ
อืมแล้วเป็นไง
ก็ไปมือพันบนเวที ตอนแรกคือแบบจะควงพี่เจมส์อยู่ไหนนี่ นัดกันไว้ว่าจะควงใช่ปะ เดินไป เอ้าพี่เจมส์ลุกกระเป๋า ไว้อิงก็แบบแล้วอยู่อย่างเงี้ยอิงก็แบบอ่ะลงลงเอามือปิดซะหน่อย เอ๊ะเออแล้วก็ไปไปเลยไหลๆไปเลย
Show must go on
เออ
ก็สนุกนะ สนุกสนานเฮฮาแล้วแบบทุกคนก็ดูช่วยกันนะ แบบอย่างอินนะอินเจอน้องฮันน่าน้องทรินิตี้วันนั้นเลยใช่ไหมคะเออก็แบบน้องเขาน่ารักเลย น่ารักตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกเจอใช่ค่ะ ทุกคนก็แบบมีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ยเออก็เลยทำงานด้วยกันแบบ flow แล้วก็แบบช่วยเหลือกันใช่ค่ะ
หลังจากจบงานก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เราทำงานแล้วจบไปมันก็ถามว่ามันรู้สึกต่างจากวันอื่นบ้างไหมมันมันจะรู้สึกต่างจากวันธรรมดาอยู่แล้วแหละแต่มันก็คือวันทำงานของเรา เราก็แค่รู้สึกเต็มที่กับมัน หลังจากนั้นจะเป็นไงก็แล้วแต่เพราะมันจบไปแล้ว ครับผม
เสร็จแล้วรู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากๆ มันเหมือนยัง รู้สึกกลับมาคิดว่าเออ เรายังทำได้ไม่เต็มที่พอแทนที่จะแบบเหมือนมันกลับมาคิดเล็กๆน้อยๆว่าเออ น่าจะโพสต์อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกวันหนึ่งที่ complete ในจุดที่เราเป็นณวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็โล่งนะ แล้วก็วันนั้นไปไหนต่อก็ไม่มีอะไรก็สบายดีก็ก็รู้สึกว่าเออมันก็ มันก็ทำให้เรารู้ว่า งานที่เดินแบบมันจะมีอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบ entertain fierce and confident หรือนิ่งๆเนี่ยมันก็เราก็พอได้แล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้อง มีทักษะไว้เพราะว่าสำหรับงานที่หลากหลาย ก็มี ไอ จี นะครับ ก็มี เจมส์ ดีมร้อยนะครับ แล้วก็มี เอ่อเพจทำกางเกงยีนของตัวเอง เป็น ดีมร้อยพอสบายนะครับ แล้วก็ฝาก เอ่อทีมงานแล้วก็ฝาก AGDE Agency D and Andy ด้วยนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจว่า ซี อี โอ น่ารักมาก
วันนี้มาทำอะไรครับ
อ่ามาถ่าย lookbook ค่ะของ ที ยู นั่นเอง ธรรมศาสตร์ University
รักกันเหลือเกินเนาะ
เรารู้สึกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่วุ่นๆมากเพราะว่า เราก็มันเป็น week สุดท้ายของอ่า week สุดท้ายของ มหาลัยแล้วนะเพราะมันจะปิดเทอมแล้วเป็น final แล้วแล้วก็ตอนเช้า ด้วยความที่เราเราอยู่รังสิตด้วยแหละมันเลยไกลจากตัวเมืองหน่อยก็ วิ่งมาส่ง แฟนที่ ลาดพร้าวว่าใช่ไหม
รามอินทรา
ใช่ที่ที่รามอินทราแล้วเราก็วิ่งไป cast งานต่อเป็นงานมอเตอร์ไซค์ครับผมพอเสร็จ cast เสร็จก็กลับมา เพื่อที่จะมานั่งทำ Final Project ต่อให้เสร็จเพราะว่าต้องส่ง ในวันต่อไปเราก็เลยอยากรีบเคลียร์ให้เสร็จก่อน
ใครคนสวย
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ ชื่อจริงธนาพรเตชะมงคลศิลป์ค่ะ เจนสองค่ะ ตอนนั้นรู้จักเพราะว่าพี่กูทักมาใน Facebook
อืม
ตอนนั้นให้งานแบบตอนนั้นยังเป็นผมสั้นแบบผมสั้นมากๆแบบเป็นทอมบอย
อ่า
เออแต่ว่างานนั้นรู้สึกจะไม่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่
แล้วก็พี่กูดก็มีทักมาอีกเรื่อยๆ ตอนแรกก็ยังทักผ่านแบบ Facebook อยู่ค่ะ แล้วก็พอมันมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้ต้องแบบคุยไลน์กัน แล้วก็มีแบบ เรียกมากขึ้น
ทำไมถึงตัดสินใจแบบว่า มาอยู่กับ AGDE
อืมเรียกว่ามาถูกจังหวะ <laughs> ที่ออกจากงานประจำพอดีเออแล้วก็ จริงๆบิวชอบทำในส่วนนี้อยู่แล้วด้วยแต่ก่อนหน้านี้เวลาคนให้งานนะเรียก cast จะเป็น casting โฆษณาซะมากกว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราในจุดนั้นนะเราชอบงานตรงตรงนี้ตรงที่ถ่ายแบบแล้วก็อยากลองเดินแบบ แล้วก็อยากไปแบบว่าในทางสายแบบถ่ายแบบแฟชั่นที่แบบโตขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่าจากปกติ มาจากสาย street มากกว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่
ชื่อโนอาเดนนารักอายุ ยี่สิบสาม ครับ เป็นลูกครึ่งเกาหลีไทยครับ เจนสองครับ
รู้จัก AGDE ได้ยังไงครับ
คือทางพี่กุ๊ดติดต่อมาก็เลยได้รู้จักครับ
เห็น AGDE ครั้งแรกจากจากอะไร ไอ จี ป่ะ
ใช่
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าตอนนั้นกำลังหาโมเดลลิ่งอยู่ แต่ว่าทาง AGDE ติดต่อมาก็เลยดีใจ
Look lookbook คืออะไรครับ lookbook วันนี้สำหรับวันนี้ที่มาถ่าย
Search แป๊บ ดูใน Google แป๊บ ไม่รู้คำนิยามคืออะไร เขาบอกว่า lookbook คือหนังสือหรือแคตตาล็อกที่รวมรูปถ่ายคอลเลกชันเสื้อผ้า และ accessory ที่ดีไซเนอร์ใช้ present ผลงานให้กับ buyer และสื่อมวลชนค่ะ ใช่ ตามเนาะ
ถ้าหลุยส์วิตตองเรียกอีกรอบ
ถ้าเรียกอีกรอบก็ดีใจ
ไป แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาเรียก cast เดินแบบของแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองแต่ว่าเราไม่ได้ถูกเรียกไปรู้สึกยังไงบ้าง
อืมจริงๆตอนแรกแบบส่งส่ง comp card ไปผมคิดว่าในใจแบบอาจน่าจะโดนเรียกอาอาจจะเขาเรียกมั้งอะไรอย่างนี้แต่พอเขาไม่ได้เรียกไปเสียใจนิดนึงอยู่ครับ
แล้วเห็นพอพอรู้ว่านุกได้ไปรู้สึกยังไง
ก็นุกได้ไปเราก็แบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ดีใจครับเพราะว่ายังไงก็คนอยู่ข้างๆเราเขาก็เดินแบบไฮแบรนด์อะไรอย่างนี้
อืม
แต่อีกอันหนึงก็คือแค่เสียใจตรงเราไม่ได้เขาไม่ได้เรียกเราแค่นั้นแต่ก็ดีใจครับเหมือนนุกมีโอกาสได้เดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮัลโหลทุกคนได้ยินไหมทำไมนี่ไม่ได้ยินใครเลย
Hello fitting today พอหลังจากที่รู้ว่าวันที่สิบสี่จะไม่ได้มารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกคิดถึง feel วันที่สิบสามแบบ feel คนเยอะๆแบบช่างแต่งหน้าที่แบบคอยเม้าท์มอยช่างทำผมที่แบบเออพูดตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดถึง
อ่า
feel แบบอะไรอย่างนั้นเจอตากล้องเจอทุกคนที่แบบ friendly มากๆใช่
รู้สึกเสียใจไหม
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
นิดนึง
เพราะว่าเป็น fitting ของนี้มันต้องแบบแต่งจนกว่าสุดท้ายจะได้แล้วก็เปลี่ยน
ใช่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างกับกับการ fitting ครั้งแรกโฆษณาครั้งแรก
รู้สึกตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> ตื่นเต้นทุกรอบ
อ่ะ
รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เห็น Process ในการทำงานแบบโฆษณาอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันต้องแบบ fitting ที่มันต้องใส่ชุดจริงๆ แต่งหน้าทำผมที่จะต้องแบบไปถ่ายวันนั้นจริงๆอะไรอย่างงี้ ใช่ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่จะได้ถ่ายด้วย
เราตั้งแต่ตอนที่แบบอ่าไปถึงตรงนั้นจนเข้าไปทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอยู่กับใคร
ก็คือตอนแรกขับรถเข้าไปก็งงว่ามันอยู่ที่ไหน <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างแบบอยู่ลึกนิดนึง ก็พอเดินขึ้นไปเขาก็ให้โชว์ผล เอ ที เค แล้วก็เข้าไปนั่งแต่งหน้านะคะ นั่งแต่งหน้าแล้วก็มีทำผมด้วย แล้วก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดให้เขาดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่อ c เซสซอรี่นู่นนี่นั่น แล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บส่งให้ลูกค้าดูอีกทีนึง ใช่ค่ะ แล้วก็รอ confirm
เราวันนั้นน่ะเราดูใครที่เป็นแบบว่ารู้สึกว่าเออคนเนี้ยเป็น role model สำหรับเลยในวันนั้นที่เราคิดว่าน่าจะต้องทำตาม
เออมันมีน้องคนหนึ่งเนาะที่เขาเป็นแบบนางแบบแล้วเขาก็เป็นเด็กธรรมศาสตร์อยู่แล้วด้วยเรารู้สึกว่าเขาแบบเออเขาเก่งเขาเป็นนางแบบมืออาชีพเออเขาการโพสต์หรือการทำงานของเขาอ่ะก็เลยมองเอาไว้ค่ะว่าเออเราอยากเป็น ที่ในจุดที่ดีดีขึ้นดีขึ้นกว่านี้คือเราอยากทำให้มัน จากการที่เราโพสต์ ในแบบของเราอ่ะเราก็จะเห็นของคนอื่นๆมากขึ้นว่าเขาแบบทำกันยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืมเพราะโดยพื้นฐานแล้วบิวจะมาทางสาย street
ใช่ค่ะมันก็จะคนละแนวกันเลย
เออคิดว่าการ pose สาย street กับ pose ที่เป็นแบบทางแฟชั่นที่เป็น lookbook อะไรพวกนี้อันไหนยากกว่ากัน
อืมด้วยความที่แบบ street เราถนัดมากก็เลยไม่ค่อยเห็นความยากเท่าไหร่ <laughs> หรือว่ามันอาจจะแบบเลยจุดนั้นมาแล้ว
อ่าอ่า
เออแล้วก็ส่วนนะตรงนี้มันยากตรงที่เอ่อเราต้อง present เสื้อผ้าเขาด้วยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอาแบบ
อืม
attitude ของหน้าหรืออารมณ์ของเราอย่างเดียว
อืมเออ
แล้วก็เวลาทำงาน ทุกอย่างอะคือชอบชอบฟังแบบ feedback จากคนอื่นว่าแบบเราเป็นยังไงบ้างอยากรู้ว่าแบบว่ามันพัฒนาไปถึงจุดไหนอยากให้คนอื่นแบบเออวิจารณ์เราก็แบบพยายามถามพี่กู๊ดเหมือนกัน <laughs> ว่าแบบเออเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ขอฝาก ไอ จี นะคะ b e a u t e underscore แล้วก็ฝากติดตามทางเอเจนซี่ของเราด้วยนะคะ A G D E underscore สองตัวค่ะ